รอบดึกพี่น้องนี่ พอดีอั่นไปเคียงเนื้อ ได้นี่มาได้เสียมาบักพร้าวบักเอื้อบักพร้าว อืม อืม คักคัก อืม อืม พี่น้อง เนี่ย เอ้ยซึ่งว่างัวนอกแจกตม อืม อืม อ่ะเด็กวันไหนก็สร้างพี่น้องนี่ นะครับ นี่เลย นี่จุเสีย จุเสือ กำลังเฮ็ดแจ่วอันนี้เนี่ย สดแห้งพี่น้องนี่ นี่บักพริกเข้าไปนี่ อืมหอม อันนี้แม่เราให้ดีแท้ไม่ใช่เถ่านี่ ดีแท้ผมเนี่ยพวกดีแท้เลยสัน เขาครัวเอาหัวล่ำก็ล่ำไปนะครับส่วนข่อยกับ เฮ็ดจุสะแล้วอืม
โอ้โอ้ย
เมียมันลวง <laughs>
โอ้
จุพี่น้องจุเอา อืมเมียเฮ็ดผัวกินเหนียวใส่อีก
โอ้ยผมสิโลน
อืมมันบ่โลนดอกมันจะเป็นโลนเห็นนะนี่ อืมเสื้อข่อยนี่เลียนมาเลยนี่
ได้ละ
น้ำปลา โอ้บีใส่เอาบีแท้นี่ อันโทแม่ไหมเราให้มา ของแท้เลยเด้เฮ้ย
บ่ได้ซื้อในเมือง
หึ
บ่ได้ซื้อร้านนี้บ่
ว้ายซื้อนี่ไปซื้อ เขียงเลย เนี่ยเนื้อสดๆพี่น้องยังคือละนี้ละนาดอยู่นี่ อืมเอาเทลง เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วโทรศัพท์เจ้าบ่
แม่น
ผู้ใดโทรมา ใครโทรมา เอาสร้างใครโทรมาก็สร้างไม่ค่อยรับ อืม อันเนื้อบักพร้าวพี่น้องครับนี่ นี่ เขาเนื้อบักพร้าวอืม อ่าเด็ดอัน หอมใส่ในนี้แหละเนาะ
เดี๋ยวก็แน่เว้ย
อืม
โอ้ยปวดข้าวคั่ว
มันเป็นอย่างนี้แล้วมันค่อยแข็งบักพริกใส่อีกเขา พริกมาใส่อีก อืมพี่น้องครับ กินแล้วมันคักรอบเดึกนี่ นี่บักพริก อืม อืม ปรุงสดๆเอา หยิกหอมใส่หยิกหอมใส่จังหน่อยเพียบ่แล้วบ่ เบิดโลเพียอุ้ยเสียงมาลำลำบอลบอลอยู่
มีอยู่
อืมน้ำปลาต้องใส่อีกเด้อ บ่นัวบ่นัว พ่อพ่อ นี่ ปลาใส่ข้นไหม อืม เอาอัน อืมผักเลย อืม หั่นผักใส่ ผักพี่น้อง หมอลำก็ลำไปเด้อบ่เกี่ยวกัน <laughs> อืมข้อยสิกินซอยจุ เนี่ยเนี่ย โอ้พี่น้องมึงเนี่ย อืม ใส่พร้อมเอา ยุ่มลงเท่าอึบอืม
ใส่ใบมะกรูด
บ่ต้องใส่หลาย ข้อยบ่ได้เน้นปานนั้น บีบีบียี่ยี่ใส่รสบ่ โอ้หอม หอมคักเด้อเนี่ย อืมแขนอันตันบัดพี่น้อง เดี๋ยวหั่นใส่ก่อนเด้อ เบิ่งแจ่วโลดนี่ รอบดึกพี่น้อง เบิ่งหมอลำเมื่อยๆเราก็ต้องมา เติมพลังอืม เราต้องมาเติมพลังจักหน่อย เพราะว่ามันจืดไปหน่อยนึง เสียงน้องหลายบ่นี่ รอบดึกพี่น้องนี่ พอดีอั่นไปเคียงเนื้อ ได้นี่มาได้เสียมาบักพร้าวบักเอื้อบักพร้าว อืม อืม คักคัก อืม อืม หมอลำก็ลำไป พูดกินก็กินไป เนี่ยมึง เนี่ย เอ้ยซึ่งว่างัวน้อยแจกตม อืม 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 อันนี้เวอร์ชันล้วนพี่น้องเอ้ย อืม นี่ อันนี้ล้วนสุกแล้วนะนี่ นี่ล้วนสุกกันพี่น้องเด้ออืมพี่น้องครับเบิ่ง เยิ้มๆเลย ยั่วๆ อืม อืม อันนี้เขาเอาเรื่องของค่าเสียง อืม เสือบอกกับบอกเผา อืม ขออนุญาตนะครับ อืม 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 อ่ะ